Journey The Series แก๊งแฟี้ยวเที่ยวทั่วไทย Presented by Toyota สนับสนุนโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
เฮ้ย พี่เกดพี่อาย ทำไมไม่เห็นมีใครเต้นเลยอ่ะ
จะรู้ไหมอะ
จะทำดูทำไม
พี่จะไม่รู้ไหมเนี่ยเอา
นั่นดิ
ปกติ 4โมงอ่ะ
งี้อยากดูคนเต้นเหรออยากดูคนเต้นเหรอ
อ่า
ใช่
แต่พี่เต้นให้ดูได้ปะ
เออละ
แบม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  ดูก่อนจะได้เต้นให้ดูไง
ไม่รอที่นี่รอคนเขาเต้นที่นี่ไง
รับอะไรดีครับ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอะไรครับ
พี่
พี่คนเดิม
พี่โผล่มาอีกแล้วเหรอ
ผมมาเรื่องอะไรครับรับอะไรดีครับผมจะเอาอะไรเพราะผมเพิ่งเก็บผักมาสดๆเลยครับผม
พี่ชื่ออะไรเนี่ย
ผมเหรอครับผมแจ็คครับ
เอ้า
อ้าวแจ็คแฟนฉันไงผอมลง
ก็คนเดิม
ไม่ใช่ครับผมแจ็คที่นี่ครับแจ็คตลาดสดแห่งนี้
อ๋อ
แผงผักอันนี้ผมเพิ่งจะเปิดเมื่อสัก 3-4 เดือนที่ผ่านมาเอง
คือเมื่อกี้พี่ยังแนะนำเรื่องผ้าไหมให้เราอยู่เลยไม่ใช่หรอ
เออ
ผ้าไหมที่ท่าสว่าง
ใช่
ไม่ใช่ครับผมขายอยู่นี่มา3 เดือนแล้วครับ
ไม่ลุกไปไหน
อ๋อ
ครับผม
เลยเหรอ
ก็อยู่ตรงนี้แหละครับมั่วแล้วครับเนี่ยอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
อาจจะหน้าไม่เป็นไรอาจจะหน้าคล้ายกัน
สนใจไหมครับผม
พี่ผมถามอย่างหนึ่งดิเขาบอกว่าที่เนี่ย
ฮะ
มีเต้น
เขาจะมีเต้นนี่
ใช่ไง
ทำไมไม่เห็นมีเต้นเลยอะคะ
มีเต้นครับ
ไม่เห็นมีใครเต้น
แต่ที่นี่นะครับน้องๆฟังพี่ที่นี่เขาเต้นกัน4 โมงเย็น
แล้วตอนนี้กี่โมงคะ
ดูนาฬิกา 3:59 นาที55 วินาที56 57 58 59นี่ไง
ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้โอ้ย
เต้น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 
เดี๋ยวคือท่าเด็ดเลยเว้ย เอาเดี๋ยวดิท่าเด็ดเอาท่าเด็ด5 4 3 2แบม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  คือโดดทำอย่างเงี้ยรอบตัว
เจ๊ชอบมากเลยอ่ะ เจ๊รักมากอ่ะ
ทำแล้วแบบหายใจไม่ทัน
ไม่ ไม่แล้วมันคือบิวให้เราเต้นด้วยไงคือข้างบนเวทีเขาแบบว่าเน้นสเต็ปเท้าแต่ว่าไข่มุกแบบไปทั้งตัวไง
แต่คือพี่อะแบบอยู่แล้วคือพี่เหนื่อยมากแต่พี่หัวเราะเหนื่อย
เอาเหรอ
ใช่ใช่อายหัวเราะเหนื่อย
พี่เห็นหนูเต้นแล้วพี่ยอมใจมากเลยอ่ะเออ
เดี๋ยวสอนเต้นให้พี่เกดทำ
บรรยากาศร้านนี้ไฟสวยแต่มีความวังเวงเนาะ
ทำไมหนูได้ยินเสียงเพลงไทยๆวะ
พี่ก็ได้ยิน
ได้ยินใช่ปะทุกคนได้ยินใช่ปะโอเค
ได้ยินได้ยิน
หนูเคยเล่นละครพีเรียด
แล้วเป็นไง
น่ากลัว ละครพีเรียดแต่ว่าไม่ได้เป็นละครผี location ที่เราไปเปิดโลเนี่ยมันแบบมันหลอนนิดนึงอ่ะเพราะมันเป็นเหมือนแบบหมู่บ้านเก่าๆอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้คิดไปเองใช่ป่ะ
เราไม่ได้คิดไปเองเราสาบานได้ว่าเราไม่ได้คิดไปเองเว้ย
อ่าอ่าอ่า
อืมมันเป็นยังไง
คือแบบ ห้องพักที่เราพักอ่ะมันก็จะเป็นห้องกว้างๆและในมุมนึงมันก็จะเป็นแบบชุดโซฟาสีน้ำเงิน แล้วเนี้ยก็จะมีพวกวอพวกบดอาหารการกินอะไรเงี้ยวาง แล้วเราอะนอนแบบนี้เว้ย แล้วฝั่งเนี้ยมันมีเก้าอี้ armchair เนี้ยพี่รุดนั่งพี่รุดอยู่อะ
อ่าอ่าเป็นเพื่อนเรา
ไรเดอร์อะ ใช่เสร็จนี่ก็นอน แล้วนี่ก็ได้ยินเสียงวอแล้วอะซีนต่อไปอะมีเรา เออ แต่เราอะก็กำลังจะตื่นตื่นไม่ได้เว้ยลุกไม่ได้ ลุกไม่ได้เราก็รู้สึกผีอำแล้วแต่มันไม่จริงเราไม่เชื่อเรื่องอะไรแบบนี้อะไรเงี้ยลืมตาไม่ขึ้นทำอะไรก็ไม่ได้ไม่รู้สึกว่าแล้วเรารู้สึกว่าเนี่ยไม่ใช่ฝันเราต้องการจะตื่นตอนนี้ลุกตอนนี้มันทำไม่ได้
อ่าอ่าอ่า เออเออ
แล้วทีเนี้ยมันเป็นเหมือนแบบภาพหอยโอ้ยตายละขนลุก มันเป็นเหมือนแบบ dummy ในฝันเราอะอารมณ์แบบเวลาสมมติ you นอนอยู่ที่กองอะแล้วมีคนมาถ่ายรูป you เล่นหรือว่ามาแบบมาเล่นเลยจะรู้สึกใช่ไหมเหมือน
ตกใจอะไรกันครับ ทำไมต้องพูดจาแบบนั้นออกมาด้วยครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันเรื่องอะไรกันครับ
พี่อีกแล้วเหรอ
อีกแล้วอะไรครับผม
เมื่อกี้พี่ยังขายผักอยู่ที่ตลาดอยู่เลยอะ
ผมไม่ได้ไปไหนเลยครับผมเป็นพนักงานที่นี่ครับผมร้านกาแฟที่นี่
ไม่เมื่อกี้พี่ยังถือฟักเต้นกันหนูเห็นอยู่เลย
ผิดคนแล้วครับผมผิดคนแล้วครับแหมอย่ามาอำเห็นผมหน้าตาดีใช่ไหมเลยอำใหญ่เลยใช่ไหม
แต่เดี๋ยวก่อน
โอ้ย
พี่
ครับผม
พี่จะไปอาบน้ำที่ไหน
อาบน้ำเรื่องอะไร มันไม่ใช่กระโจมอกปะโท
ว่ากัน
มันคือผ้ากันเปื้อนสไตล์ร้านของเราครับผม
ร้านคุณนี่เปิดเพลงก็น่ากลัวแล้วนะ
ครับผมมาแล้วครับที่สั่งได้นะครับผมอันนี้เป็นบลูฮาวายฟูปัสโกนะครับผม
ครับผม
อะไรนะคะ
เรียนเชิญครับผมฮะ
ขอทีขอที
อะไรนะ
เป็นบลูฮาวายซิโก้ปัสกึมนะครับอันนี้ครับผมนะครับหนึ่งอย่างนะครับ แล้วก็คุณเป็นสตรอเบอรี่ซีเฟิร์มบัมตสกัมนะครับอันนี้นะครับผมกับเรียนเชิญครับ
อะไรนะคะ
โอ้ยตายแล้ว
เป็นได้รอบเดียวครับอันนี้นะครับผมส่วน ของน้องนะครับเป็น
ชิคกปูชิคกป้า
ว้าย
โอเค
นี่ผมลืมมองนะเนี่ย
ทำไม
ที่คุณเป็นดารากันหรือเปล่าเนี่ยตายแล้วผมขอถ่ายรูปหน่อยก็แล้วกันปะโถ
โอ้ยตายแล้วอ่ะ
โอ้ย
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับผมไม่เสียมารยาทเนาะ
พี่เล่นใหญ่มาก
เออ
เกรงใจ
ครับ
ได้
ลูกค้าโต๊ะอื่นอ่ะ
ผม ตายแล้วมา
เออไม่มีโต๊ะอื่นแล้วเหลือโต๊ะเรา
ชอบมานานขออนุญาตครับคุณโป๊ปคุณโป๊ปครับเชิญครับโป๊ป
ได้ครับได้ครับ
ไม่ใช่
นวัด
ผมแบรี่ครับ
ครับผม คุณเกรทโอ
อ๋อ
้ แจ๊
โอ้โห
นี่ขอบคุณมากครับผมคุณเกรทมาโท
ครับ ครับขอบคุณมากพี่
ระบบสั่งด้วยเสียงเหรอเนี่ย
ครับ น้องเบลล่าเชิญครับน้องเบลล่า น้องเบลล่าน้องเบลล่าครับผมขอรูปหนึ่งครับ แจ๊นี่เรียบร้อยครับผม ครับผมขออีกรูปหนึ่งครับ
เสียงเหรอเนี่ย
นี่ น้อง หน่อยแน่เดอะบอยครับผมพี่ขอสักรูปหนึ่งน้องหน่อยแน่นะครับพี่ชอบมากใช่ไหมครับคนนี้
ใช่ค่ะ
น้องหน่อยแน่ครับผม แช่
โอ้
ครับผมไม่ต้องตกใจครับถ่ายรูปเซลฟี่แค่นี้ไม่ต้องตกใจครับทานให้อร่อยก็แล้วกันนะครับผมน้ำเครื่องดื่มมีเค้กมีอะไรก็ลองสั่งกันดูก็แล้วกัน
เคพี่ขอบคุณมากครับ ได้ได้ได้
ไม่รบกวนนะครับ
โอเค
ขอบคุณมากคร
ครับ
โอ้
ไม่มีใครโทรตามแล้วเนาะ
ับ ไม่มีครับไม่มีครับครับผมเชิญครับ
โอเค
ปวดหัว
ตามไปครับ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนช่วยกันด้วย
โอ้ย เป็นไปได้ยังไงเนี่ยดารามาถึงร้านเราโอ้โห ที่โชคดีนะที่ขอเซลฟี่เอาไว้เช็ครูปซะหน่อยโอ้โห หน้าตาดีทั้งหมดเลยอ่ะกล่องก็ชัดชัดคนถ่ายก็ถ่ายดีดี <laughs> ตายตายโชคดีที่ขอเซลฟี่เอาไว้นะเนี่ย ลองกล้องซะหน่อยนี่ ถ่ายกาแฟไว้ซะเลย นี่ <laughs> เรียบร้อยแชร์โฆษณาลงร้านของเราไปซะเลย
อ่ะคือมันก็คือนอนอยู่แล้วก็จะตื่นไม่ได้แล้วทีเนี้ยคุณมีความรู้สึกไหมเวลาคุณอยู่กองแล้วมีคนมาถ่ายรูปคุณเลยแล้วคุณก็จะตื่นขึ้นมาเพราะว่ามันเหมือนแบบเห็นเป็นเงาเงาอะไรเงี้ยทุกอย่างมันคือเหมือนดัมมี่แล้วทีเนี้ยเราก็รู้สึกว่ามีคนอะประมาณ
อืม ใช่
3-4 คนยืนอยู่ข้างหลังเรายืนคุยตรงหัวเราแบบว่าคุยกันว่าเนี่ยก็มานอนตรงเนี้ยคือ3คนนะเขาคุยกันอะถึงเราว่าผู้หญิงคนเนี้ยที่มานอนตรงเนี้ยมานอนทำไม แล้วก็อีกความรู้สึกหนึ่งจะมีเหมือนผู้หญิงอีกคนนึงอะนั่งอยู่อย่างเงี้ยเราจ้องหน้าเราอะที่อย่างเงี้ยนึกออกปะ
เออเออเออ
แต่ทุกอย่างอะมันเป็นแบบความรู้สึกแต่เรารู้สึกว่าเราไม่ได้ฝันแล้วเราก็พยายามจะตื่นพยายามจะตื่นแบบพยายามพยายามพยายามทุกอย่างจนแบบ
เข้าใจเข้าใจ อ่า
แล้วก็ฮึกขึ้นมาอย่างงี้พี่รุธนั่งอ่านหนังสืออยู่พี่รุธก็แบบเป็นไรอายเราก็แบบพี่รุธคือเมื่อกี้มีคนมาแกล้งหนูป้าเคนมาแกล้งหรือเปล่าพี่ไม้มาแกล้งหรือเปล่าอะไรเงี้ยมีใครมาถ่ายรูปหนูไหมบอกเปล่าไม่มีพี่นั่งตรงนี้อยู่คนเดียวตั้งนานแล้วเราถามว่าเนี่ยแล้วต่อไปเป็นซีนหนูหรือยังบอกเออเนี่ยเขาวอเรียกอายตั้งนานแล้วก็คือทุกอย่างมันไม่ได้ฝันอ่ะมันคือเรื่องจริงอ่ะ
อ่า
คือได้ยินว่าเขาเรียกเราแล้วแต่เราลุกไม่ได้
ใช่คือทุกอย่างมันคือแบบความจริงที่ไม่ได้ฝันเออแล้วนั่นแหละ
เฮ้ย
โอ๊ยเดี๋ยวก่อน
พี่เอง
แม่แล้วพี่ไปทำอะไรตรงนั้นน่ะ
เออ
อ้าว ก็นั่งรอพวกเราอยู่นี่ไงปะโถเอ้ยนี่ ที่ปิดไฟไม่ใช่อะไรหรอกไม่ได้ไฟดงไฟดับผีหลอกอะไรหรอกปะโถ อยากเอาจริงนะ
โอ้โห
อย่าโกรธพี่นะ
ดูฝุ่นแป้งดิ
หิมะตกมาก
อย่าโกรธพี่นะ
อ่าไม่โกรธ
พี่จะไล่พวกเรากลับบ้าน
อ๋
อ้าว
อ
พุ่งตรงเลยพวกมันกี่โมงแล้วเนี่ยฮะตีหนึ่งกว่าแล้วเนี่ยฮะนี่นั่งบ้าบอยขนาดนี้เนี่ยพวกเราเนี่ยฮะแก้วเดียวเนี่ยเอาอย่างนี้เนี่ยพรุ่งนี้พี่ต้องทำงานที่นี่เช้าอีกนะเพราะนั้นแล้วพี่ว่าไปคุยกันที่อื่นดีกว่า
เออ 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 โอเค
พี่ไล่นะพี่ไล่
ได้
นะ
พี่เปิดไฟก่อนไหม
ฮะเปิดอยู่พี่สว่างตามากเลยเนี่ย นะแล้วพี่อาบน้ำปะแป้งเรียบร้อยด้วย
แป้งหอมมาก
หอมไหม
ต้องปะผมด้วยเหรอ
3 แก้วนี่พี่เลี้ยง
โอ้โห
พี่เลี้ยง
เนี่ย
ดีไหม
ดี
โอเคแต่ขอให้รีบกลับบ้านพี่ขอไล่นะโอเคนะพี่ไปเปิดไฟให้
ได้
แล้วก็มีความสุขกับทริปนี้เยอะๆกันแล้วกัน
โอเค
นะ
ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
โอ้ยร้อนสวัสดีครับผม
แป้งเข้าตาไหมเนี่ย
เข้าดิพี่เพิ่งอาบน้ำเสร็จเนี่ยอย่าลืมรีบกลับนะ
ได้
พี่เลี้ยงพี่เลี้ยงพี่เลี้ยง
โอเค
บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ
ต้องเทใส่หัวด้วยเหรอ
แป้งหนามาก
งานกาชาดกาญจนบุรีเริ่มถวายอาลัยด้วยใจภักดีเริ่มตั้งแต่วันที่ 2 ถึงวันที่ 11 ธันวาคม 2559 ร่วมสนุกตอบคำถามกับรายการ Journey The Series ลุ้นรางวัลแท็บเล็ต Samsung Galaxy View จาก AIS 4G Advance รถจักรยานยนต์ Yamaha Fino 125 ทุกสัปดาห์ คำถามประจำสัปดาห์นี้ พิธีกรรมใดที่หมอช้างชาวกุยในสุรินทร์ถือปฏิบัติกันมาแต่โบราณ พิมพ์ J1 พิธีเส้นไหว้ผีช้าง พิมพ์ J2 พิธีเส้นไหว้ศาลประกรรม ส่ง SMS คำตอบมาที่ 4141666 ประกาศผลผู้โชคดีทาง Facebook Journey The Series และที่เว็บไซต์ www.journeytheseries.com
โอ้ยถึงแล้ว สวยจังเลย
โอ้ยเนียนมากอ่ะ
อันนี้เหรอคะ
กมลเนตร
Journey The Series แก๊งแฟี้ยวเที่ยวทั่วไทย
จะลมร้อนจะลมฝนหรือลมหนาวคว้าหัวใจแล้วไปกัน ไปหาวันที่สุขสันต์ไปหาคืนที่คลื่นเครงปั๊บปั๊บปั๊บไปกัน จะลมร้อนจะลมฝนหรือลมหนาวคว้าหัวใจแล้วไปกัน ไปหาวันที่สุขสันต์ไปหาคืนที่คลื่นเครงแก๊งแฟี้ยวเที่ยวทั่วไทย